ที่ผม พิจารณาตามนะว่าถ้าเกิดเราในชีวิตประจำวันน่ะเราฝึกสมถะแบบนี้ไปหรือว่าฝึกได้เฉพาะฝึกได้ดีเฉพาะในรูปแบบลักษณะนี้ครับหลวงตา เราจำเป็นต้องมานั่งสมาธิในรูปแบบไหมถึงจะฝึกสมถะได้ดีหรือว่าชีวิตประจำวันก็ฝึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
นี่นะ การเข้าฌานเนี่ยเหมือนกับขับรถ พอถ้าก็มาเรียนฝึกการขับรถให้เก่ง มาเข้าฌานให้เก่ง เข้าฌานแต่ละฌาน1 2 3 4 5สมมติว่ารถคันนี้ มีถ้าเป็นรูปฌาน ก็รถคันนี้มี4เกียร์ เข้าฌาน4เกียร์ แต่ก็มาเรียนวิธีการเข้าฌาน4เกียร์ แต่พอท่านขับรถเป็นคือเข้าฌานได้แล้ว แล้วเก่งแล้วเรียกว่าเก่งแล้วเข้าฌานเก่งเรียกว่าเป็นวสีแล้วเป็นวสีมันเก่งขนาดเป็นวสีด้วยนะคือเข้าเกียร์โดยไม่ต้องมองเลย1 2 3 4เข้าได้เลยไม่ต้องมองเข้า4ฌานเพราะว่าท่านรู้เลยว่าถ้าเกียร์1ต้องอยู่ตรงนี้เกียร์2อยู่นี่เกียร์3นี่เกียร์4ถามว่า ท่านจะต้อง มาเรียนแล้วทำท่าอยู่บนรถตลอดเวลาอย่างนั้นถึงจะเป็นฌานไหม พอถ้าขับรถเป็นแล้ว ต้องเรียนไหมต้องทำไหม
ก็ไม่จำเป็นครับ
ไม่ต้องเป็นมันเป็นที่ไหนแล้วมันเป็นที่กายหรือเป็นที่อะไร
ที่ใจ
เป็นที่ใจพอท่านขับรถเป็นแล้วมันก็เป็นที่ใจแล้วไม่ได้เป็นที่กายแล้ว ถามว่าขับรถเป็นไหมพวกท่านขับรถเป็นไหมเนี่ยพวกท่านบอกว่าขับรถเป็นอ๋อท่านขับรถเป็นได้ไงท่านนั่งอยู่กับพื้นศาลาเนี่ยไม่ได้อยู่ บนรถเลยทำไมบอกว่าขับรถเป็น เนี่ยท่านหลวงตาถามว่าพวกท่านขับรถเป็นไหม พวกท่านที่ขับรถเป็นท่านก็บอกว่าขับรถเป็น ก็ตอนนี้ท่านไม่ได้นั่งหลังพวงมาลัยท่านอยู่บนศาลาเนี่ยแล้วท่านรู้ได้ไงว่าท่านขับรถเป็น ท่านรู้ว่าท่านขับรถเป็นรู้ที่ไหน
ใจครับ
รู้ที่ใจเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นฌานแล้ว ท่านไม่ต้องถามเลยว่าต้องนั่งหลับตาอยู่ทุกวันไหมนั่งหลับตาเลยไหม มันอยู่ที่ท่านทำเป็นหรือเปล่า
ครับ
ท่านทำฌานเป็นหรือเปล่า ถ้าท่านทำฌานเป็นจนชำนาญแล้วท่านไม่ต้องมันไม่ได้อยู่ที่หลับตาหรือลืมตาไม่อยู่ที่ท่านั่งนะหกกระเมนตีลังกาเอาขาชี้ฟ้าก็เป็นฌาน บอกเลยว่าท่านขับรถเป็นนะ ท่านไม่ต้องไปนั่งอยู่หลังพวงมาลัยท่านนั่งอยู่กับพื้นศาลาท่านก็บอกขับรถเป็นอะไรใช่ไหม เพราะอะไรมันเป็นที่ท่านรู้ที่ใจรู้แก่ใจของท่านว่าท่านขับรถเป็นมันเป็นที่ฌานนะท่านใช้ตาทิพย์อภิญญาใช้อิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยท่านทำในขณะจิตเดียวท่านไม่ต้องไปเข้าเลี้ยง1 2 3 4ในเข้า ไอ้เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4อะไรมันก็ปื๊ดขับไปเลยจะไปไหนก็ไป จะใช้ตาทิพย์หูทิพย์รู้อดีตรู้อนาคตระลึกชาติได้รู้เวลาจิตได้กันปื๊ดก็ใช้เลยไม่ต้องไป1 2 3 4เหมือนกับตีกอล์ฟเราจะตีก็ต้องวงสวิง1 2 3 4 1 2 3 4เวลาตีจริงก็หวดฟุบไปเลยไม่มี1 2 3 4หรอกไม่มีใครมานั่งท่องหรอกเวลาตีจริงอะ เวลาเข้าฌานจริงไม่ต้องมานั่งท่อง1 2 3 4 1 2 3 4ก็เข้าปื๊ดแล้วจบแล้วเข้าใช้ไหนก็ใช้เลยตาทิพย์หูทิพย์จะดูอะไรก็ดูไปเลยใช้ไปเลยนี่เขาเรียกว่าวสี เนี่ยเข้าใจไหม
ครับเข้าใจอยู่ครับ
ของเราจึงไม่มีรูปแบบนะเจ้ากเมตีลังกาก็ได้เข้าห้องน้ำห้องส้วมกินข้าวอยู่มันถามก็ตอบได้งั้นนะ ไม่ได้มีรูปแบบไม่ต้องออกแขกรู้จักไหมเล่นลิเกไม่ต้องออกแขกแล้ว ต่อยมวยไม่ต้องไหว้ครู คือมันเป็นแล้ว ไอ้คนไม่เป็นมันก็ต้องพูดกันยาว เขาเรียกว่าสีอ่ะมันเป็นได้ตลอดเวลา ทำอยู่ในบทไหนมันก็เป็นได้ทำได้ มีอะไรไม่เข้าใจอีก
ครับ ครับถ้าไม่มีใครถามผมจะถามอีกนะครับ <laughs> ยกเว้นใคร
ผู้คนก็รู้เรื่องจากท่านนี่นะ
ครับผม อ๋อครับผม
เพราะว่าปกติเราก็ไม่ค่อยสอนแล้วพวกนี้
ครับขอบพระคุณครับก็คือเมื่อนานมาแล้วเป็นปี2 ปีที่แล้วนะครับเวลานอนนะครับมีความรู้ตัวขึ้นมาหลวงตาแล้วใจจิตมันก็สว่างขึ้นใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายกลายเป็นแสงสีขาวๆใหญ่ๆนะครับ อย่างนี้นี่ตรงพื้น ตรงนี้นี่แปลว่าอะไรครับอย่างนี้
โอ้ยมันก็แค่รังสีของฌานเฉยๆไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้ว
รังสีของฌานใช่ไหมครับ ครับคือ
รังสีของฌานที่สองมันเหมือนกับดาวประกายพฤกษ์รังสีของฌานที่สามมันก็เหมือนกับเป็นพระจันทร์เนี่ยแต่เป็นสีขาว รังสีของฌานที่สี่มันก็เหมือนกับไฟนีออนหลอดกลมเนี่ย
ใช่ใช่หลอดนีออมดอทกลมอย่างเงี้ยครับแต่ดวงใหญ่ครับ
โอ้มันก็แค่เป็นรังสีของฌานเฉยๆไม่ได้เป็นเรื่อง
ครับ ขณะที่หลับอย่างเงี้ยนะครับ
ใหญ่โตอะไรเป็นเรื่องพิเศษอะไร
ครับก็คืออยากจะทราบว่าขณะที่หลับเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นนี่เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็แค่รู้ว่า เกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราว่าท่านจะกลับไปวงสวิงเก่าอีกแล้ว
<laughs>
เพราะว่าพูดไปพูดไปท่านกลับวงสวิงเก่าหมดนะ
คือครับคือวันนี้จะไขข้อข้องใจเรื่องสมถะซะมากกว่าครับอะไรอย่างนี้ครับ
ก็นี่แหละก็เราก็เรื่องพูดเรื่องสมถะเนี่ยแต่ท่านกลับไปวงสวิงเก่าที่ผิดนะเนี่ยสมถะก็ผิดนะจะบอกให้
ครับผม
ท่านบอกว่ารู้แสงสว่างเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการเลื่อนฌานนะ
ตรงนี้นี่เกิดขึ้นระหว่างที่หลับนะฮะขณะที่หลับครับ
ไม่ใช่ ท่านหลับหรือในขณะปัจจุบันเนี่ยท่านเลื่อนฌานเป็นเนี่ยมันก็ไม่ไปคาตรงนั้นหรอก
ครับ
มันจะต้องเลื่อนไป
ครับ
นี่ท่านไปรู้แต่ตรงคาอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะไม่ใช่รู้คานะคือพอรู้อันนี้ปุ๊บไม่ใส่ใจอันนี้เลื่อนไปเป็นนี้พอรู้อันนี้ไม่ใส่ใจอันนี้มันเลื่อนไปเป็นอันนี้รู้อันนี้ไม่ใส่ใจอันนี้มันเลื่อนเป็นอันนี้ท่านอย่าไปใส่ใจเลยว่าเนี่ยผมมันเป็นอาการบางทีก็ร้อนๆเย็นๆวูบวาบแล้วก็รู้คาอย่างเงี้ยพอเป็นรังสีนี่ก็รู้คาอย่างเงี้ยเราว่าท่านเนี่ย ตรงเนี้ยท่านจะหลงกลับไปวงสวิงเก่าเนาะ
ครับอันนี้เกิด
คือท่านจะคอยรู้คา
ครับเกิดขึ้นนานมาแล้วครับแต่ว่าก็ยังไม่เคยถามก็เลยลองถามดูครับ
ไม่นี่ไม่ใช่พอท่านถามท่านจะถามกลับไปวงเก่าแสดงว่ามันอยู่ในใส่ใจท่าน
ครับผมใช่
ว่าท่านจะกลับไปใส่ใจว่า อดีตเป็นธรรมเมานะ
ครับครับ
ที่เราสอนนี่คือปัจจุบันอดีตเป็นธรรมเมาอนาคตเป็นธรรมเมาท่านยังติดอยู่ในวงสวิงเก่า เพราะฉะนั้นเวลาท่านถามแต่วงสวิงเก่าเราสอนวงสวิงใหม่เพื่อพัฒนาท่านถามวงสวิงเก่ามันไปคนละเรื่องเลย
มีโอกาสว่าถามเรื่องเก่านิดหน่อยครับเพราะว่าอันนี้ไม่เคยเห็นใครอธิบายไว้นะครับก็เลยสงสัยว่าอ๋อเกิดจากรังสีของฌานนี้เหรอครับผม
มันเป็นแค่รังสีของฌานถ้าไม่ใส่ใจมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นฌานที่สามไม่ใส่ใจฌานที่สามก็เป็นฌานที่สี่ไม่ใส่ฌานที่สี่ก็เป็นฌานที่ห้าไม่ใส่ใจฌานที่ห้าเป็นฌานที่หกไม่ใส่ฌานที่หกก็เป็นฌานที่เจ็ดไม่ใส่ฌานที่เจ็ดก็เป็นฌานที่แปดไป ไม่ใส่ใจทุกฌานเลยก็เป็นสมาบัติเก้าไปเลย เนี่ย นี่เป็นคำสอนพระเจ้าจะไปดูใน อะไรล่ะ เขาเรียกว่าอะไรสูตรเนี่ย มีคำสอนอยู่ในนี้ คือการ บรรลุอรหันต์ ในฌานเนี่ย มันจะมีการเข้าฌานตัวนี้ ไม่ใส่ใจพอเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ไม่ใส่ใจนี้เกิดขึ้นนี้ไม่ใส่ใจนี้มันอยู่ในพระสูตรอะอยู่ในพระสูตร ก็ไปดูในพระสูตรก็จะเป็นแบบนี้พระสูตรจะเรียงแบบนี้พอเป็นอย่างนี้เราไม่ใส่ใจนี้เป็นอย่างนี้ไม่ใส่ใจนี้เป็นอย่างนี้ไม่ใส่ใจอย่างนี้ไม่ใส่ใจคือความไม่ยึดถือเอง
ครับผม
พอเกิดปิติแล้วเกิดแสงสว่างเหมือนดาวประกายพฤกษ์สีขาวเวอร์ไปหมดเลย อย่างเงี้ยเรียกว่าฌานที่สอง พอไม่ใส่ใจฌานที่สองไม่ใส่ใจรังสีที่ขาวเวอร์ไปอย่างนี้ก็เท่ากับว่าไม่ยึดถือฌานที่สองนั้นก็จะเป็นฌานที่สามเมื่อไม่ยึดถือฌานที่สามเป็นอารมณ์สุขเหมือนกับเป็นพระจันทร์ เป็นพระจันทร์วันเพ็ญแต่เป็นสีขาว ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ใส่ใจไม่ใส่ใจก็ตอบไม่ยึดถือฌานที่สามไม่ยึดถือฌานที่สามก็เลยเป็นฌานที่สี่เหมือนกับเป็นเนี่ยเป็นไฟนีออนหลอดกลม ก็เป็นฌานที่สี่ไม่ใส่ฌานที่สี่ก็เป็นฌานที่ห้า ไม่ใส่ใจฌานที่ห้าก็เป็นฌานที่หกไม่ใส่ฌานที่หกก็เป็นฌานที่เจ็ดไม่ใส่ใจเฉยก็ฌานที่แปดดังนั้นนะเวลาคนนั่งสมาธิแล้วก็นั่งนิ่งคอหักหลับปุ๊บ แล้วก็ พอนั่งสมาธิแล้วจับนิ่งเลยจับเฉยเลยอันนี้ไม่เป็นทั้งสมถะไม่เป็นทั้งวิปัสสนานะอันเนี้ย คือผิดเลย ไม่เป็นอะไรเลยสะกดจิตเฉย คือพอนั่งสมาธิก็นิ่งเลย บอกว่าอันเนี้ยจับอารมณ์สมาธิเป็นสมาธิอยู่ไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นทั้งสมาธิไม่เป็นทั้ง อารมณ์ฌานอะไรเลยถ้าจับนิ่งไว้จับนิ่งจับเฉยไว้คือสะกดจิตอย่างเดียวเลย แต่ถ้านั่งนิ่งแล้วก็คอหัก หลับอย่างนี้ก็หลับไปเป็นขาดสติไปหมดเลย แต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นนั่งสมาธิกันนะ คอหัก นั่งคอหักหลับสับประงก นั่งล็อกคอหักหลับสับประงกไม่เป็นทั้งสมถะไม่เป็นทั้งวิปัสสนาญาณมันเป็นคอหักหลับสับประงก แต่นั่งสมาธินั่งแช่อารมณ์เดียวไม่ไปไงมันอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นสมาธิไม่ได้เป็นทั้งสมถะไม่เป็นทั้งวิปัสสนาเราชอบนั่งกันไม่โดยไม่เข้าใจนั่ง นิ่งเฉย คนสอนก็ไม่รู้ไอ้คนปฏิบัติก็ไม่รู้นั่งกันยาวยืดไปเนี่ย นั่งกันเข้าแถวยาวยืดเป็นร้อยเป็นพันนั่งกันเนี่ยไม่ได้เรื่องได้ราวเลย นั่งจับเฉยแล้วก็ฟุ้งซ่านจับเฉยฟุ้งซ่านอยู่นั่นแหละ ไอ้พวกนั้นก็นั่งคอหักหลับสมองอย่างนี้ไม่เป็นทั้งสมถะไม่เป็นทั้งวิปัสสนานะ แล้วสมถะมันต้องเลื่อนไปเรื่อย ไปบันไดเลื่อนขึ้นไป1เป็น2 2เป็น3 3เป็น4 4เป็น5 5เป็น6 6เป็น7 7เป็น8ก็เลื่อนขึ้นไปอย่างเงี้ย คือพอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บไปใส่ใจอันนี้แบบเลื่อนไปนี้พอเป็นนี้ไปใส่ใจนี้ก็เลื่อนไปนี้นี่คือจึงจะเป็นสมถะที่ถูกต้องถ้ายึดอะไรไม่เป็นทั้งสมถะไม่เป็นทั้งวิปัสสนา เพราะอะไรไม่เลื่อนเลยจับอารมณ์คาไว้อันเดียวอย่างนี้ไม่เป็นทั้งสมถะวิปัสสนาจับแสงสว่างคาไว้เดียวแช่จับอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายคาไว้อย่างเดียวแช่อันนี้ไม่เป็นทั้งสมถะวิปัสสนาเราเรียกว่าแช่แช่อย่างเดียว เข้าใจไหมเนี่ย ท่านจะได้ไปกลับไปวงสวิงเก่า
ครับผมเข้าใจครับ ก็คืออย่าไปนิ่งอยู่เฉยๆลักษณะนี้นะครับที่หลวงตาบอกต่อให้เราจะเจริญสมถะก็ต้องปล่อยอารมณ์ปล่อยอารมณ์แล้วมันจะทำงานของมันเองโดยเลื่อนขั้นของมันเองลักษณะนี้นะครับครับผม
ที่เราเรียกว่าแช่นะยังเป็นคำสุภาพนะ ถ้าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สมัยหลวงปู่มั่นภูริโตท่านว่าหลวงตามหาบัวอาจารย์สัมปันโนพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เราก็ถือแล้วเนี่ย ว่าเป็นสมาธิหัวตอ เหมือนกับสมาธินอนจมเหมือนหมูเป็นหมาเลยท่านว่าหนักมากเลย เนี่ยไอ้สมาธิแช่เนี่ย
ครับครับ
หลวงตามหาบัวท่านนั่งสมาธิโอ้ยนั่งได้นานแต่จับอารมณ์เดียวอะ แต่ว่าเป็นไง สมาธิดีอยู่หรือโอ้ดีมากเลยครับดีมาก เอาอีกเจอหน้าอีกเป็นไงสมาธิดีเหรอดีมากเลยครับโอ้โหถามอย่างนั้นนะยังไม่สะเทือน สัก 2-3 ครั้งแค่นั้นนะท่านตวาดเลยตอนนี้ดังกึกก้องวัดเลย ว่า จะจมอยู่กับไอ้หัวตอสมาธิหัวตอเนี่ยนะเหมือนกับ มันจมอยู่กับอะไร นอนจมเหมือนหมูเหมือนหมาอะไรแบบเนี้ยไม่มีความรู้อะไรเลยนี่มันใช่สมาธิเหรอ นี่ หลวงตามหาบัวท่าน ของขึ้นเลยไม่รู้ว่าไปกินท่านบอกว่าไม่รู้ไปกินดีหมีมาจากไหนของขึ้นใส่อาจารย์ท่านเลย ว่า ถ้า สมาธิ ไม่ต้องทำสมาธิ อย่างเงี้ย มรรคมีองค์8ตัดออก แล้วจะบัญญัติทำไมว่าสัมมาสมาธิตัดสมาธิออกไปสักข้อหนึ่ง เถียงอาจารย์ท่านเลยนี่เป็นมหานะนี่ อาจารย์ไม่ได้เป็นมหาใช่ไหม นี่เป็นมหานะหลวงตามหาบัวเป็นมหานะนี่อาจารย์ไม่ได้เป็นมหา โอ้โหลูกตอนนี้ หลวงปู่มั่นใส่ ดังลั่นกันวัดเลยเถียงกันดังลั่นวัดเลยตอนนี้ เถียงไปเถียงมาเถียงอาจารย์ท่าน แล้วก็หันไปกันนั่นแหละ ตกใจ คือรอบศาลาทั้งโอ้โหพระในวัดต้องใครต้องใครมาเต็มรอบศาลาเลยไม่กล้าขึ้นศาลาเพราะปกติหลวงปู่มั่นเนี่ยดุเป็นเสือเลย แล้วก็ลูกศิษย์นี่กลัวหงอเลยนี่หลวงตามหาบัวโอ้โหเถียงขึ้นเถียงอาจารย์ท่าน พระต้องก็เรียกว่ามารอบเลยหันไปเห็นเต็มวัดเลยมาอยู่รวมหมดเลยโอ้โหเสียงมันดังทั้งวัด ท่านตกใจเลยเฮ้ยได้สติคืนตัวมาว่านี่เราอะดันด้นมากราบท่านเป็นครูเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วันนี้เราทำไม เถียงท่านแบบนี้ได้เนี่ยไม่เคารพท่านเลยอะไรเงี้ยท่านเลยได้สติคืนตัวมา เนี่ย ตั้งแต่นั้นนะโอ้โหท่าน เห็นโทษของไอ้สมาธิที่ผิดนี่มากเลยท่านเขียนอยู่บ่อยพูดอยู่บ่อย ว่าถ้าไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นแคะออกมานะท่านไม่หลุดตรงนี้เลยท่านจะติดอยู่เนี่ยนานมากเลย อย่างหลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเป้งติดอยู่16 ปี16 ปีเลยติดอยู่ตรงเนี้ยไม่มีคนแก้ให้ หลวงปู่มั่นแก้ก็แก้ไม่ออกเนี่ย เพราะว่าดื้อที่สุดบอกว่าในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่มั่นที่ดื้อที่สุดคือหลวงปู่เทศเทศรังสี วัดหินหมากเป้ง นี่เป็นพระอรหันต์นะเนี่ยแต่ตอนจะเป็นพระอรหันต์นี่ดื้อมากเลยหลวงปู่เทศเนี่ยดื้อมากเหตุที่ดื้อหลวงปู่มั่นบอกว่าไม่ได้ดื้อเฉพาะชาตินี้หรอกเพราะชาติก่อนเป็นหลานท่านก็ดื้อมากกว่านี้ มาในชาตินี้เกิดเราเป็นลูกศิษย์ท่านก็ดื้ออย่างเงี้ยแต่ท่านก็เมตตาเพราะเป็นหลานเก่าท่าน ดื้อติดสมาธิหัวตอเนี่ย16 ปี หลวงปู่เทศ เพราะในท่านเนี่ยก็ติดสมาธิหัวตอเนี่ยจะบอกให้เนี่ย ที่ท่านจะกลับไปวงสวิงเก่าแล้วดีว่าท่านมาแล้วเนี่ยจะถามสนใจแต่สมถะติดสมาธิหัวตอมาเนี่ย แก้ซะ อารมณ์สมาธิที่แท้จริงมันต้องเลื่อน มันต้องเลื่อนขั้น ถ้าแช่อย่างเงี้ยมันสมาธิหัวตอ จมอยู่กับอะไรจมเหมือนหมูเหมือนหมา เนี่ยมันต้องเลื่อนขั้นงั้นพูดนั่งสมาธิถ้านั่งเฉยไม่เป็นสมาธิอะไรหรอก หัวตอเป็นสมาธิหัวตอ
เรียนถามหลวงตาเองนะครับ ก็คือถ้าเกิดตรงตอนที่อันนี้เรื่องเก่านะครับหลวงตาแต่ผมก็สงสัยก็ถามเป็นประดับความรู้ลักษณะนี้นะครับ และทีนี้คือถ้าเกิดรังสีฌานที่เกิดขึ้นขณะหลับเนี่ยและหลังจากนั้นทำไมถึงมีภาพปรากฏหรือนิมิตปรากฏเนี่ยครับทั้งที่เราก็เห็นก็รู้อยู่แล้วก็เฉยอยู่เนี่ยทำไมถึงปรากฏภาพมันเกิดจากอะไรครับ
อ๋อก็เกิดจากฌานนั่นแหละ นิมิตมันเกิดจากฌาน
ครับผม
ก็เรื่องปกติทำไม
ครับ ก็เกิดจากฌานหรือว่าเกิดจากจิตเราคิดปรุงแต่งหรือว่า
ไปเป็นได้ เราไปคุยเรื่องอะไรมาแล้วก็คิดมันก็มาฝันนะ ก็เป็นไปได้อาจจะเกิดปรุงแต่งหรือเกิดอำนาจของฌาน
ครับ
หรือเกิดอาจจากเทวดามาเข้าฝันก็มีแล้วแต่ว่า
ครับ
มันมีสี่อย่าง
ครับอ๋อก็คือมีสี่อย่างครับก็คืออาจจะเป็นสัญญาเก่า หรือเปล่าใช่ไหมครับสัญญาที่ไปคิดปรุงแต่งสัญญาที่เคยปฏิบัติไว้ลักษณะนี้หรือเปล่าครับ มีส่วนและเทวดา
หรือทำมาปรากฏนะ
ทำมาปรากฏ
ทำมาปรากฏ แล้วแต่ว่านิมิตอะไร
ครับ
แต่นิมิตอะไรก็ตามเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องพิจารณา เพราะว่า เป็นบ้าเพราะนิมิตเยอะ หลวงตาเห็นมาแล้วเป็นบ้าเลยเป็นบ้าพระก็ปฏิบัติในการเป็นบ้ากระโดดกำแพงวัดเลย กระโดดข้ามกำแพงวัดเขาปิดประตูหนีไว้เขาล็อกประตูไม่ให้ออก เพราะว่าสติไม่ค่อยจะดีแล้ว เขาเลยล็อกให้พระเฝ้ากันนี่อาทิตย์เนี่ยเป็นคนเฝ้า <laughs> อาทิตย์นี่พระเอาก่อนบวชด้วยกัน เฝ้าขังไว้ในโบสถ์ปิดประตูไม่ออกไปไหนไม่รู้เผยยังไงไหมกลางวันเนี่ยกระโดดข้ามกำแพงวัดไปเลย กระโดดข้ามกำแพงวัดไปขอเงินญาติโยมที่บิณฑบาตอะเอาไปซื้อเสื้อกางเกงแล้วก็ผ้าเหลืองอะยัดใส่ถังขยะ
โอ้
บ้าเป็นบ้าไปแล้วนิมิตบอกหลวงปู่มั่นบุริทัตโตแม่ครูอาจารย์บอกว่าเจ้าไม่ต้องปฏิบัติแล้วเจ้ากับเราไม่ได้ปฏิบัติเสมอกันแล้วเป็นอรหันต์แล้วพอแล้ว ลุกขึ้นโดนกระโดดกำแพงวัดไปเอา ไปขอเงินญาติโยมที่ใส่บาตรซื้อเสื้อกางเกงเอาผ้าเหลืองไปซุกใส่ถังขยะแล้วเป็นอรหันต์แล้วไม่ต้องปฏิบัติแล้ว เป็นบ้าเลยเนี่ยแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะอีกราย พุทธเจ้ามากวักมือเรียก แล้วก็บอกว่าเจ้ากับเราปฏิบัติเสมอกันแล้วไม่ต้องแล้วบรรลุอรหันต์แล้วไม่ต้องปฏิบัติแล้วเดินตามเรามา เดินตามพระพุทธเจ้าก็เดินเร็วขึ้นก็เดินเร็วเร็วเร็วพอพระเจ้าวิ่งวิ่งอย่างวิ่งวิ่งวิ่งผ้าผ่อนหลุดลุ่ยผ้าตะโบผ้าระเบิดก็หลุดลุ่ยไปหมดแล้ว เป็นบ้าไปเลย เป็นเยอะเป็นบ้าแบบนี้เยอะตะโกนโวกเวกโวกเวกอยากเป็นพระอรหันต์ว่างเปล่าจักรวาลของจักรวาลตะโกนลั่นเลยว่าเป็นเจ้าจักรวาลแล้ว นิพพานแล้วเป็นเจ้าจักรวาลอยู่คนเดียว แต่พอมันตะโกนตะพามคิดขึ้นได้โอ้ไม่ได้อะไรแบ่งให้อาจารย์ครึ่งหนึ่ง
ใจดีครับ
อย่าไปหลงนิมิตนะเป็นบ้าเยอะ
ครับครับ ครับ ก็ผ่านมานานแล้วครับหลวงตา และเรื่องเก่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็สงสัยไม่รู้จะถามใครนะครับก็คือนั่งเคยนั่งอยู่เฉยๆแล้วใจสงบใช่ไหมครับแล้วก็จะเห็นแก้วครอบอันหนึ่งใสๆนะอย่างเงี้ยแก้วครอบ อยู่บริเวณห่างจากเราไปประมาณกี่เมตรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้นี่มันเอาวิชา
อันนั้นคืออะไรครับอย่างนี้หมายถึงอะไร
ไอ้แก้วครอบมันเอาวิชา
ครับ
ไอ้ที่ครอบแล้วโดนครอบมันเอาวิชา
ตรงนั้นคือเส้นแบ่งของอวิชชาหรือตัวอวิชชานะครับ
ใช่เอาเส้นแบ่งเอาวิชา
ครับ
กับธรรมชาติจักรวาลเดิม
เส้นแบ่งนั้นอวิชชานั้นคือหมายถึงตรงครอบหรือว่าข้างนอกหรือข้างในครับ
ไอ้เส้นครอบมันเอาวิชา
ตัวครอบใช่ไหมครับ
แล้วมันแบ่งข้างในไม่ให้เหมือนกับข้างนอก
ครับ
เพราะจิตเดิมแท้มันคือธรรมชาติ อันเดียวกับข้างนอกมันถูกอวิชชาหุ้มไว้แบ่ง ในแบ่งนอก
ครับ
ก็คือเรายังยึดตัวตนนะยึดอัตตาตัวตนยึดจิตเป็นเราเราเป็นจิตจิตเป็นของเรายึดอัตตาตัวตนมันก็เลยแบ่งเลย
ครับ คือถ้าเกิดใครที่เห็นลักษณะนี้นี่เขาควรปฏิบัติยังไงหรือว่าไม่ต้องปฏิบัติยังไงนะฮะ
เอาก็ไอ้ตัวนี้มันเกิดจากยึดถืออัตตาตัวตนก็ ปล่อยวางผู้รู้
ครับ
ปล่อยวางจิตอะปล่อยวางจิตผู้รู้ผู้ปล่อยวางจิตผู้รู้ไม่ยึดว่าจิตเป็นเราเราเป็นจิตจิตเป็นตัวตนของเรานั่นแหละไอ้เส้นครอบพวกนี้มันก็จะระเบิดไป
ครับ
เส้นครอบอวิชชาก็จะระเบิดทิ้งไป
ระเบิดนี่หมายถึงทะลุออกไปใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงเอ่ย
มันระเบิดหมดเลยโลกธาตุภายในภายนอกมันระเบิดเลยหลวงปู่ชอบฐานัตโมนั่งสมาธิอยู่ตอน
ระเบิดไปเลย คือ
คืนที่หลวงปู่มั่นเรือโตแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่บรรลุนิพพานระเบิดบึ้มลงสนั่นหวั่นไหวเลย อ้าวสมาธิหลวงปู่ชอบฐานะสโมดับบึ้บไปเลยเฮ้ยทำไมดับเลย แล้วก็ตรวจดูว่าเอ๊ะท่านทำผิดศีลข้อใดบ้างพิจารณาดูก็ไม่ผิดศีลข้อใดแต่พิจารณา ขยายวงความรู้ออกไปเรื่อยๆเห็นหลวงปู่มั่นมีเทพเทวดาเต็มท้องฟ้ามากราบไหว้เต็มเลย
ครับ
หลวงปู่มั่นตอนเช้าท่านก็บอกท่านบรรลุอรหันต์แล้ว
ครับคือระเบิดก็จะข้างนอกข้างในก็จะเป็นส่วนเดียวกันอย่างนี้เหรอครับ
ระเบิดออกมาจากจิตระเบิดอวิชชาที่มันหุ้มจิตอยู่ ให้ข้างในอ่ะจิตเดิมแท้มันกลับคืนสู่จักรวาลเดิมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเดิม
ครับผมถ้าเกิดระเบิดแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ไม่มีในไม่มีนอก
ครับผม
ไม่มีนอกไม่มีใน
ครับ
ไม่มีเราไม่มีเขาแล้ว ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นจักรวาลเดียวกัน